ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแบต vivo V11i นะครับ ก็อย่างแรกก็ถอดถาดซิมเลยนะครับผม แล้วก็ใช้เล็บรูดตั้งแต่ขอบถาดซิมเลยนะครับ ให้รอบ และที่สำคัญนะครับ ต้องระวังสายสแกนนิ้วมือนะครับผม เพราะว่าถ้าเราดึงแรงเกินไปมันอาจจะขาดได้ แทนที่เราจะเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเราก็ต้องไปเสียอะไหล่ตัวอย่างอื่นๆด้วยนะครับ ต่อมาเราก็เอาสาย สแกนนิ้วออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลักนะครับ มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานง่ายๆนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกไปให้หมดเลยครับ น็อตเนี่ยจะมีความสั้นและความยาวที่เท่ากันนะครับผม ก็ขันออกไปให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นใส่แพแบตนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เราก็เอาออกไปให้หมดเลยนะครับผม แบตนี้เอาออกอย่างแรกนะครับ แล้วก็ ดึง แบตมันเอาออกมานะครับ มันจะมีตัวรัดแบตนะครับ ถ้าไม่ออกเราก็ใช้ ไดร์เป่าผมหรือเครื่องทำความร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตอันใหม่เลยนะครับ แล้วก็ประกอบไปให้เหมือนเดิมนะครับ เราถอดยังไงเราก็ใส่ไปแบบนั้นเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะทำกันเองอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อจะลดต้นทุนจะสั่งอารมณ์อะไรนะครับ เดี๋ยวนี้มีกันเยอะแยะ Shopee Lazada แต่เพื่อนๆก็เลือกดูอะไรที่ว่าร้านเขารับเคลมรับประกันนะครับ เพราะเวลาเราจะใส่แบตนะครับ เราก็ต้องลองแบตด้วยว่าแบตใช้ได้หรือเปล่าแบตเวลาชาร์จไปขึ้นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับผม แล้วเราก็ขันน็อตลงไปให้หมดเลยนะครับผม นะครับ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสายสแกนนิ้วมือนะครับ เราก็อย่าลืมใส่มันไปด้วยนะครับ แล้วก็จะขันน็อตตามไปอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ไล่ขันน็อตให้หมดเลยนะครับผม รุ่นตัวนี้ก็นานแล้วนะครับผม ผมก็ถ่ายเก็บไว้แต่ก็ไม่ได้เอามาตัดต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เราก็ใส่ซิมไปนะครับ ก็อ่านเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆดู แล้วมีประโยชน์ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพียงแค่นี้เราก็จะเปลี่ยนแบตกันได้แล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าแล้วครับ ถอดฝาหลังง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราต้องใช้ความร้อนเป่ากว่าจะถึงแบตนะครับผม เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ ทำกันเองได้เลยนะครับ ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ